ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
สวัสดีค่ะ ชื่อกฤษกรทาเอื้อค่ะ ชื่อเล่นชื่อหญิงอายุ 41 ปีค่ะ ขาย ไก่ทอดแล้วก็ขายเฟรนช์ฟรายอยู่ที่ตลาด ตอนเย็นจะไปขายที่หน้าโรงเรียนตอนเย็นด้วยอะค่ะ
ชีวิตต้องพลิกผัน
พลิกผันคือพอท้องลูกคนสุดท้าย ท้องลูกคนที่ 5 ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล ตอนนั้นมีแก๊งเด็กวัยรุ่นนะคะ อายุ 15 16 17 18 คือขับรถมากวน ขับรถมาป่วน แล้วก็มาขวางหน้ารถเขา แล้วทีนี้เขาตอนนั้นเขามีเงินสดพกอยู่ที่ตัว 30,000 เขาก็เลย บอกว่าเอ้ยพวกนี้จะมาทำอะไร เขาก็เลยชักปืนออกมา แล้วก็เปิดกระจกรถ แล้วก็ยิงขู่เพื่อที่จะให้เด็กพวกนั้นหนีไปพอหลังจากนั้นก็กลับมาถึงบ้านมาอยู่ในบ้านได้5 วัน เขาก็ถูกตำรวจมาจับที่บ้าน ก็เราก็แพ้ เพราะว่าเขาเป็นเยาวชน
สามีติดคุกแล้วยังจะมาโดนรถชนสลบไปอีกเป็นเดือน และแน่นอนปัญหาหนี้สินย่อมตามมา
นี่มันเกิดขึ้นจากตอนที่เราไม่รู้จะทำอะไรแล้ว คือเราแบบว่า จะทำยังไงดีให้เรามีรายได้ เพื่อที่จะมาเลี้ยงดูลูกได้ ก็มีคนแนะนำบอกเอ้ยตรงนี้นะ เขามีปล่อยกู้รายวันอยู่จะเอาไหม เราก็บอกเอา
พี่จิ๊กค่ะ
คือฟังเรื่องของคุณหญิงแล้วนะคะก็ พอที่จะเข้าใจว่าสามีเนี่ยเป็นคนใจร้อนนะคะการที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยพกปืนตลอดเวลาเนี่ยมันก็ต้องบอกแล้วว่า คือเขาอารมณ์หรืออาจจะมีศัตรูหรืออาจจะคำพูดหรืออะไรคอยพกปืนไว้เผื่อมีอะไรจะต้องอะไรเงี้ยเพราะคนธรรมดาปกติเนี่ยการพกปืนเนี่ยก็น้อยนะเขาก็กลัวกันแต่เนี่ยสามีพกปืนทำให้พี่ก็คิดแล้วว่าสามีต้องใจร้อนและแน่ๆข้อที่สองเนี่ยไม่น่ายิงพื้น น่าจะยิงขึ้นฟ้าอันนี้ก็พลาดเนาะคืออยากจะมีปืนแต่ไม่ศึกษา ว่าจะยิงตรงไหนขู่คนอะไรเงี้ยไม่ศึกษามันก็เลยพลาดไปถึงชีวิตณวันนี้เลยอ่ะเห็นไหมลูกเต้าก็ลำบากและตัวคุณหญิงก็ลำบากถูกไหมคะและคุณหญิงก็มาประสบอุบัติเหตุอีกเนี่ยมันเหมือนกับเคราะห์ซ้ำอะไรผีอะไรเขาเรียกว่าซ้ำๆกันเข้าไปเรื่อยๆอ่ะแต่พี่เนี่ยทั้งหมดทั้งอะไรแล้วเนี่ยเสียดายที่สุดคือเสียดาย ลูกชาย เนี่ยเรียนเก่ง แล้วดูดีอายุ18ต้องมาออกจากโรงเรียนเนี่ยตรงนี้เสียดายมากๆคือลูกเนี่ยเป็นอนาคตอย่างยิ่งใหญ่เลยของเราแล้วก็มันจะก้าวไปแล้วก็ไปตัดอนาคตลูกให้ถอยลงมามันก็เลยทำให้ลำบากเห็นไหมแล้วตอนนี้ได้เงินเท่านี้จะพอไหมก็ไม่พอแล้วก็เป็นหนี้อีก 17,000 ถ้า 17,000 ถามว่าต้องส่งไปตลอดครอบครัวก็จะลำบากมาก นะตอนนี้สงสารมากๆพี่พูดได้คำเดียวอ่ะงั้นก็ต้องให้กำลังใจคุณหญิงให้สู้ต่อไปให้ได้นะคะยังไงก็ต้องสู้ค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะค่ะ
อนุค่ะ
ผม พุ่งสมาธิไปที่ลูกคนโตอายุ18มากที่สุดตอนนี้ เพราะว่าถ้าลูกคนแรกเนี่ยประสบความสำเร็จในการเข้ามหาลัยแล้วเรียนจบมาเนี่ยมันจะเป็นกำลังใจให้น้องที่อายุ15แล้วน้องคนต่อๆไปแต่ว่าพี่เราทำได้ เราต้องทำได้แล้วเขาจะเป็นหลักชัยของครอบครัว ผมจึงอยากให้ คุณหญิงเนี่ยทำอย่างที่อาจารย์แก้มบอกอะ อย่าให้ลูกขาดจากโรงเรียนเลยเพราะถ้าขาดแล้วเนี่ยเด็กจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ จะให้น้อง สอบเข้าเรียนแล้วก็ให้ตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดเลยค่ะเพื่ออนาคตของน้องค่ะ
ผมอยากจะเรียนกฎหมายครับอยากจะเป็นอัยการครับผมไม่ค่อยชอบความแบบไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ครับ บางสิ่งบางอย่างมันไม่ยุติธรรมเกินไปอย่างที่ผมโดนครับ ผมก็อยากจะขอบคุณรายการแล้วก็ทีมงานนะครับที่แบบอยากจะช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ตัวผมเนี่ยครับตลอด1 ปีที่อยู่เรียนนะครับผมจะพยายามศึกษาทุกอย่างเลยครับและจะกลับมามีอนาคตที่ดีให้ได้เลยครับ
เป็นไงอ่ะ ทีเนี้ยเรามาเดอะแบกคนที่ 3มีอีก
มีอีกเหรอคะ คือสองคนแรกก็แบกหนักแล้วนะ
ไอคนเนี้ยรับรองว่าแบก 100%
อันนี้ที่พูดถึงนี่ใช่พิธีกรชายคนนี้หรือเปล่า
ดูบ่าดูบ่าดูไหล่โอ้ เนี่ยคนนี้นะแบกสุดๆแบกทั้งบ้าน
โอ้โห
แบกกันมา รุ่นหลานเหลนหลน
หลานเหลนหลน
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็เป็นโสด
อ๋อ
ไม่มีครอบครัว
แต่ต้องแบกหมดเลย
ดูสิว่าจะแบกสมชื่อไหม ไปชม คุณออนจากกรุงเทพมหานคร ไปค่อยๆเดินมาเลยครับ
โอเค
สวัสดีค่ะตรงนี้เลยค่ะ
สาวโสดคนนี้
โอ้โห ยังไงต่อพี่เอสาวโสดมีคนจีบเต็มไปหมด
ครองชีวิตโสดมาเกือบ70 ปี
ไอ้ ไม่มีแฟนเป็นไปได้ยังไงเนี่ยแม่เจ้า
เธอไม่พร้อมที่จะมี
ครอบครัว
ครอบครัว
ถูกต้องแล้วใช่
ไม่ต้องการมี
มีครอบครัว
หลังคา
ครอบครัว
ครับผม
เพื่อเป็นภาระของใคร
สุดยอดแบบพึ่งตัวเอง
เชื่อไหมเชื่อไหม
เชื่อเชื่อเชื่อ
ดีมาก
แล้วยังไงต่อเป๊ะเอ้ย
ว่าเธอน่ะไม่เคยมี
ไม่มี พ่อ
ไม่เคยมีลูก
อ๋อ
ลูก
ผิดซะแล้วมีลูกอย่างนี้ดิ
ไม่เคยมีลูกแต่ต้องเลี้ยง หลานเหลนหลน
มี3 คนเลย
ถึง3 รุ่นด้วยกัน
โอ้โห สุดยอด
เรื่องราวว้าวุ่นแบบนี้เป็นยังไง
อยากรู้
เริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหม
ไปดูใช่ไหมแป๊ะ
ไปเลย ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินมา
สวัสดีค่ะ ชื่อยายออนจ้านามสกุลเจียกมูลเหลือมอายุ 68 ปี อาชีพค้าขาย ขายน้ำพริกขายผัก พ่อแม่ทำนาจ้ะ เด็กๆก็เรียนหนังสือจบป.4 อยู่ที่โคราชจ้ะทำไร่ทำสวนอยู่แถวบ้านนอกก่อนพ.ศ. 2524 ได้เข้ากรุงเทพจ้ะก็มาหาของขาย <laughs> ขายเผือกขายมันขายปลาแดดเดียวขายทุกอย่าง
นี่คือชีวิตของแม่ค้าที่ชื่อยายอ่อน ที่ดำเนินชีวิตด้วยภารกิจรับเลี้ยงทั้งหลานเหลนโหลนแบบสุดตัว
เหลนเนี่ยก็มีลูกมาอีก
มีลูกไปอีก
คือเด็กใน VTR ใช่ไหม
ใช่
ไอ้น่าโหลนละ
โหลนแล้วเหรอ
ไอ้ที่มาเป็นปลาแกะ
จ้ะ
แล้วโหลนแกะปลาทูเมื่อกี้นะตำน้ำพริกเมื่อกี้นะโหลนเหรอยาย
อยู่เนี่ย เนี่ย แกะปลาทู
จ้ะ
ออน
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum นี่คือชีวิตของแม่ค้าที่ชื่อยายอ่อน ที่ดำเนินชีวิตด้วยภารกิจรับเลี้ยงทั้งหลานเหลนโหลนแบบสุดตัว
ไม่มีสามีจ้ะเลี้ยงแต่หลานไม่อยากมีแล้วก็ ห่วงหลานด้วยเริ่มเลี้ยงหลานตั้งแต่ลูกของพี่สาวเขาลูกเขามีหลายคนเขาไม่เลี้ยงก็เอาไอ้คนนี้มาให้เลี้ยง พอเขาโตขึ้นเขามีลูก ก็แต่งงานมีลูกเขาก็เอา ลูกมาให้ แม่เลี้ยงอีกเราเป็นคนส่งหลานชายเนี่ยไอ้คนเนี่ยมีลูก3 คนแต่งงานไป2 คนก็ มีลูกมาเขาก็ไม่เลี้ยงตอนนี้เขาแยกทางกันเขาก็เลยเอาลูกมาให้ยายเลี้ยง
เอาเป็นว่ายายอ่อนรับเลี้ยงรุ่นหลานถึง3 generation ตั้งแต่ลูกของพี่สาวลูกของหลานที่เลี้ยงแล้วก็ลูกของลูกสาวของหลานที่เลี้ยงตามลำดับแผนภาพนี้เลยครับ
3 คนนี้มาอยู่กับยายนี่2 คน แล้วก็ไปอยู่กับพี่สาวอีกคนหนึ่งที่โคราชอีก6 คนนั้นก็อยู่กับยายโคราช2 คน แล้วก็อยู่ที่นี่อีกคนหนึ่งแล้วก็ไอ้คนโตกับคนเล็กก็อยู่กับแม่มันไม่รู้จะทำยังไงก็เลี้ยงกันไปอย่างนี้แหละก็เนี่ยค้าขาย ทุกอย่างขายน้ำพริกขายผักขายผลไม้แล้วแต่ อันไหนขายดีก็ขายไปอันไหนขายไม่ดีก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆโอ้ยเปลี่ยนมาตลอด
เมื่อเศรษฐกิจย่ำแย่ยายอ่อนต้องประสบภาวะขาดทุนจนต้องยอมเป็นหนี้
บางวันก็ได้ทุนบางวันก็ไม่ได้ทุนตอนนี้ลงทุนแค่1,000 กว่าบาทนะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนโอ้กำไรวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> ยืมเขาบ้างยืมหนี้นอกระบบ20%อ่ะกู้เข้ามาเอายังไม่หมดเอาต่อยังไม่หมดเอาต่ออย่างเงี้ยเด็กๆเขาก็รู้ว่าเราลำบากเขาก็ช่วยทำขายของบ้างเข็นรถอะไรอย่างเงี้ยแหละโอ้เป็นหนี้เป็นหนี้มาเรื่อยแหละตั้งแต่ช่วงขายของไม่ดี เป็นหนี้มาตลอดบางทีหาได้ก็ให้ควบเข้าไปหาไม่ได้ก็ติดไว้ก่อนอย่างเงี้ยกลัวไม่มีให้เขาก็จะมาตีเอา ตอนนี้มีอยู่30,000ส่งเขาทุกวันนี้มีอยู่30,000ส่งเขาบ้างไม่ได้ส่งบ้าง บ้านเขาก็จะขึ้นราคาอีกเดี๋ยวเขาซ่อมแซมใหม่เขาจะขึ้นราคา เนี่ย3 เดือนยังไม่ได้จ่ายกันเลย
เป้าหมายในชีวิตของยายอ่อนทำเพื่ออนาคตของรุ่นเหลนโหลน
ก็อยากให้เขาเรียนนั่นแหละอยากให้เขาเรียนถึงม.6 ม.อะไรเนี่ย มันไม่ได้เยอะก็ให้แค่ม.6 ก็พอ นี่ไอ้คนโตใกล้แล้ว แล้วไอ้คนเล็กยังอยู่ป.6 อยู่ มี3 คนเลี้ยงอยู่เนี่ยพ่อก็ไม่เคยส่งแม่ก็ไม่เคยส่งกับเรานี่ก็ไม่เคยถามไม่เคยโทรมาถามว่าลูกเป็นไง อยู่กินยังไงมีเงินใช้ไหมก็ไม่เคยถามก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรอ่ะ จ้ะ ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็จะคิดนู่นคิดนี่นี่ไม่ค่อยได้คิด คิดแต่ว่าวันนี้จะหาอะไรมาขายดี จะขายแบบไหนจะขายดีอย่างเงี้ย คิดไว้อย่างนี้ ถ้าคิดเรื่องอื่นมันอาจจะเครียดกว่านี้
เมื่อหนึ่งชีวิตต้องดูแลอีกหลายชีวิตด้วยความรักและห่วงใยเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของยายอ่อนฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปให้ได้นะครับ
ขอเรียกยายออนแบบใน VTR นะคะ ยายออนปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เก่งมากเลย
68จ้ะ
68
จ้ะ
68
ไม่มีครอบครัว
ไม่มีครอบครัว
เคยมีหนุ่มมาจีบไหมสาวๆต้องสวยนะ
ก็เคยมีแต่เฉยๆ
หรอไม่ชอบใครเลยหรอ
จ้ะ ไม่ชอบ
ไม่อยากแต่งงานเลยหรอ
จ้ะ
เคยมองผู้ชายบ้างไหม
ก็ ไม่มอง
ไม่มองด้วย
จ้ะ
หรอ
แล้วผู้ชายมามองเราบ้างไหม
ก็เคยเขาก็เคยติดต่อมาแหละ
มีบ้างอะ
แล้วไงแล้วไม่คุย
ก็เฉยๆไม่เคย
ไม่เอาไม่ชอบ
เขาก็หายไป
ครับ
แล้วทำไมอ่ะตอนสาวๆเราทำอะไรเราคิดยังไงทำไมถึงแบบไม่เคยตกลงปลงใจกับใครไม่อยากมีครอบครัวมัน ยังไงคะ
มันก็ไม่ได้คิดจ้ะอยู่เฉยๆไม่ได้คิด
มีโทษทีมีพี่น้องกี่คนครับ
8 คนจ้ะ
8 คน
8
จ้ะ
แล้วเขามีครอบครัวหมดเลยไหม
ก็มีครอบครัวหมด
อ๋อ
หมดเลยยกเว้นเรา
จ้ะ
เหลืออย่างเดียว
คนเดียว
จ้ะ
เป็นคนลูกคนที่เท่าไหร่ฮะ
หนูว่า
คนที่6
อ๋อคนที่6
จ้ะ
เป็นคนที่หก
นี่เริ่มในท้ายแล้ว
แม่ออนมาอยู่จังหวัดอะไรครับ
จ้ะ ไอ้นครราชสีมาจ้ะ
โคราช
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 จ้ะ
แล้วก็ย้ายมาที่กรุงเทพ
อำเภออะไรฮะ
อำเภออะไรครับ
อำเภอโนนสูง
หาเงินมาตั้งแต่เด็กๆเลยดูแลตัวเองเพราะพี่น้องเยอะอะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็พี่ๆเขาก็มีลูกกันเร็วใช่ไหม
จ้ะเขาก็มีเขาก็แต่งงานครอบครัวเขาก็ไปอยู่กับครอบครัวเขา
ทีนี้เราก็เลยไปรับเลี้ยงหลานก่อนจะมีลูกเป็นของตัวเองอะสิคนก็เลยไม่
จ้ะ จ้ะ
ตอนรับเลี้ยงหลานนี่อยู่ไหนอยู่ที่โคราชก่อน
ได้มาขออะ
จ้ะอยู่โคราชก่อนเลี้ยงหลานอยู่โคราชแล้วก็
ครับ ทำไมอยู่ดี
เลี้ยงลูกพี่สาว
ไปคิดว่าจะไปเลี้ยงหลานน่ะ
ก็แม่เขาไม่เอา
ไม่ทัน
เราเหงาอะหรือว่าเขาส่งมาให้เราเลย
ไม่ เราไม่ทันคิด
เออเหรอ
เขาส่งมาเลย
ส่งมาเร็ว
แต่หลานคนนี้ไม่
ส่งมาเร็วรับมุกไม่ทัน
ได้เลี้ยงโดยตรงเราเป็นคนส่งเงินเมื่อก่อนขายของดีเนาะ
ครับ
เราเป็นคนส่งเงินให้แม่เลี้ยง
เอาเหรอ
แม่ให้แม่เขาเลี้ยง
แม่เราเลี้ยง
แม่เราหมายถึง
เอาส่งขึ้นมาให้แม่
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็แม่ส่งให้หลาน
จ้ะ
ถูกไหมแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ คือพี่สาวมีลูกเอาลูกไปฝากไว้กับแม่ใช่
พี่สาว
มากับแม่
ไหมแล้วเราก็เลยส่งเงินไปให้แม่เพื่อเลี้ยง
ส่งมาให้แม่แม่
เราเป็นคน
เลี้ยง
หลาน
หาเงิน
แล้วไปมาถึงเราได้ไงอะฮะ
แม่ไม่ไหวเหมือนกัน
แล้วก็ เขาโตขึ้นเขาก็มีครอบครัวอีกไอ้หลานคนนี้
ครับ
เขาก็เอาลูกมาให้เลี้ยงอีก
เดี๋ยวก่อน แม่เราเลี้ยงหลาน
จ้ะ
อืม
แล้วหลานคนนั้นมาถึงให้เราเลี้ยงไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องไปมี
ให้
ไม่เลี้ยง
เหลน
ไม่ต้องไม่เลี้ยง
จนมันมีลูกมาแล้วส่งถึงส่งมาให้เราเลี้ยง
ใช่
จ้ะ
อ๋อ
น้องผู้หญิงใน VTR เมื่อกี้คือเหลน
โหลน
เหลนเหลนโหลนโหลน
เหลน โหลนใช่ไหม
เหลนหรือโหลน
คือ หลาน
งง
ขั้นแรก
ตอนแรกหลาน
ขั้นแรกหลาน
อยู่กับแม่
เออ
จ้ะ
แล้วเสร็จแล้วมีลูกมาส่งมาให้เรา
จ้ะ
อืม
จ้ะ
อันนี้เป็นเหลนแล้ว
เป็นเหลน
เหลน
และไอ้เหลนเนี่ยก็มีลูกมาอีก
มีลูกไปอีก
คือเด็กใน VTR ใช่ไหม
ใช่
ไอ้น่าโหลนละ
โหลนแล้วเหรอ
ไอ้ที่มาเป็นปลาแกะ
จ้ะ
แล้ว
อยู่เนี่ย
โหลนแกะปลาทูเมื่อกี้นะตำน้ำพริกเมื่อกี้นะ
จ้ะ จ้ะ
แกะปลาทู
โหลนเหรอยายออน
จ้ะ ตอนนี้ก็3 คนยังเรียนอยู่3 คนจ้ะเลี้ยงตั้งแต่สมัยตาเขา แล้วก็ลูกเขาแล้วก็มาหลานเขาเนี่ย3 คนเนี่ยหลานเขา จ้ะ
แล้วถ้าหลุดจากโหลนไปแล้วจะเป็นอะไรฮะ
นี่ลื้อลื้อลื้อ
ล่วงแล้วต้องล่วง ล่วงเลย
ลื้อ
ลื้อ
หรือ
ลื้อลื้อ
หรือเออ
รื้นอ๋อ
ลือใช่ไหม
หนูว่าล่วงก่อน
เหลนโหลนลื้อ
ไม่น่ารอด
เลี้ยงพ่อเขาแล้วก็ลูกเขาแล้ว
พ่อเขาหนึ่งแล้ว
ก็หลานเขา
ลูกเขากี่คน
ลูกเขา3 คน
สามอ่ะสี่คนละ
เป็นสี่
ลูกของหลานนี่อีกคนหนึ่งนี่3 คนแต่อีกคนที่2นั่นน่ะ6 คน
จำชื่อได้หมดไหมชื่อจริงเนี่ย
พอได้บ้างลืมไปบ้าง
แต่ชื่อเล่นได้หมด
จนถึงโหลน่ะ
จ้ะ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด 33
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย ชุดนักเรียนน้อมจิต
ยายอ่อน
ยายออน
ถามยายอ่อนครับว่ารับหลานมาเลี้ยงครั้งแรกเนี่ยตอนยายอ่อนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุ เท่าไหร่30 กว่าแล้วมั้ง
อ๋อ
จ้ะ
คนก็นึกว่าลูกแหละว่านะ
ตอนนั้น ที่มาเลี้ยงเดี๋ยวก่อนนะหลานไม่เลี้ยง เลี้ยงเหลน
อืม
เลี้ยง
ตอนนั้นน่ะเหลนที่เรารับมาอายุประมาณเท่าไหร่แบเบาะอยู่เลยไหมหรือว่าโตแล้ว
ก็ได้ขวบกว่าๆนะ
ขวบกว่า
จ้ะ
ก็เลี้ยงแต่เด็ก
แต่งงานเร็ว
ส่งจนจบชั้นอะไรคะ
จ้ะ ก็
ส่งเรียนจนจบชั้นอะไรคะ
ไอ
เหลน
หลานนี่มันแค่ป.4 มั้ย
หลานนี่ป .4
จ้ะ และไอ้เหลนนี่ม.3
เหลนนี่ม.3 แล้วโหลนนี่กะว่าจะเมื่อไหร่ถึงไหนดี
จ้ะ ตอนนี้ยังเรียนอยู่ไอ้ตัวเล็กยังอยู่ป .6 จ้ะ
ป .6
เบ็ดเสร็จนี่เลี้ยง3คนหรือมากกว่านั้น
เป็นโหลน
ไอ้คนโตนั้นไปม.4
ทั้งหมดนี่เลี้ยงมากกว่า3คนไหมคะ
มากกว่าจ้ะ
เบ็ดเสร็จกี่คนฮะ
ทั้งหมดกี่คนที่ยายออนต้องส่งเสียเลี้ยงดูอ่ะ
ตอนนี้มีอยู่3คน
ไม่ทั้งหมดที่เลี้ยง
ที่
ตั้งแต่อดีตนะ
ทุกรุ่นมาเลยทุกรุ่นเลย
ที่ผ่านมา
ทุกรุ่นเลย
เลี้ยงพ่อเขาแล้วก็ลูกเขาแล้ว
พ่อเขาหนึ่งแล้ว
ก็หลานเขา
ลูกเขากี่คน
ลูกเขา3คน
3 อ่ะ4 คนแล้วและลูกของไอ้หลานนี่กะ
เป็น 4 ลูกของคนไหนเนี่ย
ลูกของหลานนี่
อีกกี่คน
อีกกี่คน1คน
อีกคนหนึ่งนี่3คนแต่อีกคนที่2นั่นน่ะ6คน
แล้วเราลบหมดรับหมดเลยเหรอ
ไม่หมด
อ๋อไม่หมด
อ๋อตกใจ
เดียวเลยอ่ะ
พี่
น่ากลัวมากเลย
คนที่สองมีลูกหก
สาวเขารับอยู่ที่บ้าน
โหลน
คนเหรอ
ยายอ้อนแต่ว่าแสดงว่ารุ่นตั้งแต่รุ่นหลานรุ่นเหลนมาเนี่ยแต่งงานมีครอบครัวกันเร็วมากเลยเหรอ
เลย
จ้ะ
คะ เพราะว่ายายออนก็ไม่ได้แก่ขั้นแบบหมายถึงว่า 68
20 กว่าเองนะเนี่ย
แสดงว่า 18แล้วมีลูกเลยใช่ไหม
ไม่ถึงด้วย
เดี๋ยวแม่ออน
ก็ไอ้คนที่ พี่น้องมัน2คนผู้หญิงเนี่ยมัน ไอ้คนหนึ่งม.3
ม.3 ก็เพิ่ง14 15
15
14 15 มีลูกแล้ววะ
เอง มีลูกแล้ว
จ้ามีลูกแล้ว
จำชื่อได้หมดไหมชื่อจริงเนี่ย
จำชื่อจริงได้หมดไหมครับ
จ้า
จำชื่อได้หมดไหม
หลานหลานเหลนเหลนหลนหลนเนี่ยค่ะ
ที่เลี้ยงเนี่ย
จำไอ้ที่เราเลี้ยง
ก็
จำได้หมดไหม
มาจำชื่อได้หมดไหมครับ
ได้จ้ะ
แล้วชื่อจริงอ่ะจำได้ด้วยไหม
ชื่อจริงก็
พอได้บ้าง
พอได้บ้างลืมไปบ้าง
แต่ชื่อเล่นได้หมด
จนถึงโหล
จ้ะ
นะ
น่ะ
เขามีลูกเร็วแบบชดเชยแทนยายอ่อนเหรอ
โอ้ 14 15ก็มีลูกแล้วเหรอคะ
จ้ะ
โอ้
อ๋อ
เร็วมากเลยอ่ะ
ม.3 เขาก็มีลูกแล้ว
โอ
นั่นน่ะ
แล้วงี้
้
สิ
ไงก็หยุดเรียนเลยสิใช่ไหมฮะ
จ้ะก็หยุดเรียนเลย
หยุด
เรียน
ครับ
เรียนแล้วยายอ่อนก็ต้องเลี้ยงลูกเขาอ่ะ
แล้วเป็นไงพอเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนนี่มันเหนื่อยไหม หรือมีความสุข
ก็ไอ้เลี้ยงหลานนี่มันแม่เลี้ยง
ครับ
แม่ก็เลี้ยงเราก็ส่งเงิน
อืม
ส่งเงินทำงาน
จ้ะส่งเงิน
ส่งเงินไปให้เราก็มีความสุขนะมีไหม
หาเงิน เมื่อก่อนเราก็ยังไม่รู้สึกว่าพอได้พอไหวเนาะเพราะว่าเรายังอายุไม่เยอะด้วย
แล้วพอเหลนส่งมาให้เราเลี้ยงเองแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
จ้ะ ตอนนี้แย่ ตอนนี้แย่
เพราะ
มัน เราค้าขาย ขายของ
อ๋อแย่
คือ
ไม่ดี
เพราะเรื่อง
ขายของมันก็แย่
จ้ะ
เศรษฐกิจใช่ไหม
เศรษฐกิจมันก็
จ้ะ
อ่า
จ้ะ
รายได้เราอ่ะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมคะ
จ้ะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนจ้ะ
สุขภาพร่างกายเราก็ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนด้วยใช่ไหมมันรวมๆกันทุกอย่างเลย
จ้ะ จ้ะ
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
พ่อแม่เขาไม่มาส่งเสียไม่ถามถึงเลยเหรอคะ
ไม่ถามถึงเลย
และไม่โทรมาเราก็ไม่โทรไปไม่ทัก
แสดงว่าเขาไว้ใจไง ว่าลูกเขาอยู่สุขสบายแล้ว
เป็นคุณยายที่แสนดีจริงๆรับเลี้ยงหมดเลยหลานเหลนโหลนน่ารักที่สุดเลยนะคะแล้วก็เลี้ยงดีด้วย สอนให้ทำกับข้าวสอนให้ขายของ
ต้องตั้งชื่อร้านใหม่แล้ว
เป็น
ยายออนสามเหลนเนี่ย แล้วก็เอาเหลนแต่ละคนเนี่ยถ่ายลง TikTok ว่าสามเหลนเนี่ยมาขายไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานนะเป็นเหลนเลยนะ
13 เหลน
พอแล้วหนูว่า3 คน
13 เหลน